ยาวนานเพียงใด ยังไม่เคยลืม และรูปเธอยังแขวนวางอยู่ตรงนั้น ยังเก็บจักรยาน ที่เราเคยซ้อนมา ด้วยกัน ก็แม้นานสักเท่าไร และเบอร์ที่ใช้ก็ยังคง เบอร์เดิม ทุกอย่างยังเหมือนไม่มีอะไรหายไป ยังคงเฝ้า รอ ในวันที่เราต่างไม่มีใคร ก็เผื่อว่าเธอจะเหงาเหมือนกันกับฉัน ก็เผื่อว่าดาวดวงนั้นพาใจเธอล่องลอยมาพบกัน ในค่ำคืนที่มันเดียวดาย อยู่ตรงนี้ ถ้าหากว่าเธอจะเหงาตรงกันสักครั้ง ยังมีหนึ่งคนคนนี้ที่รอตรงนี้ที่เดิมไม่เคยเปลี่ยน และยังเข้า ใจ ว่าเรื่องของเรานั้นมันจบไป แต่สุดท้ายยังคิดถึงเธอ ยืนที่ประตู กับร่มคันเดิม ในวันที่ฝน ยังตก ซาซา แอบเอามากาง เพื่อวันนี้เธอย้อนมา ก็คิดเองอยู่ทุกที และเบอร์ที่ใช้ก็ยังคง เบอร์เดิม ทุกอย่างยังเหมือนไม่มีอะไรหายไป ยังคงเฝ้า รอ ในวันที่เราต่างไม่มีใคร ก็เผื่อว่าเธอจะเหงาเหมือนกันกับฉัน ก็เผื่อว่าดาวดวงนั้นพาใจเธอล่องลอยมาพบกัน ในค่ำคืนที่มันเดียวดาย อยู่ตรงนี้ ถ้าหากว่าเธอจะเหงาตรงกันสักครั้ง ยังมีหนึ่งคนคนนี้ที่รอตรงนี้ที่เดิม ไม่เคยเปลี่ยน แม้จะเข้าใจ ว่าเรื่องของเรานั้นมันจบไป แต่สุดท้ายยังคิดถึงเธอ